เตือนคลิปนี้ไม่ใช่ของผม ผมไปยืมช่องเขามา เขาให้ยืมอย่ามาดราม่าผม พร้อมฟังแล้วไปรับชมกันเลยวู้ฮู้ ได้ละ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 เฮ้ยเพื่อนกระโดดมาอุ้ยจูอุ้ยจูเออ ตายแล้วมานี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งแล้ววิ่งแต่เพื่อนนายจะยืนชิวอะไรขนาดนี้ว้าย อุ๊ย อุ๊ยจุ๊บฮ่าฮ่าแกตีฉันไม่โดนหรอกลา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 เออ ชิบตายแล้ว กู อะไรอย่าง ตายแล้ว โอ้คาบี้คัสตาร์ดน่ากินมากโอ้โอ กระโดดรบมงแตกเอือ จ่ายเปชแล้วก็ตีโอ้โอ โอ้โอเพื่อนเป็นไร หวัดดีพวกว้าย เจ็บจังเลย หวัดดี หวัดดีพวกเอือ โอเคทำงานคล่องแคล่ว อะไรอะ สปราย หวัดดีพวก ว้าว นายไปเอาตัวนั้นเดี๋ยวฉันจะเอาคนนี้ เดี๋ยว ฉันเดินผ่านมันไม่เห็นเหรอปุ๊จุ๊บแหวะ อะไรกัน ปูด เดี๋ยวฉันจะทำบั๊กให้ดูโอ้หัวจมหัวจมไหนเป็นไรของเพื่อนบ๊ายบายนะเพื่อน I believe I can fly อุ้ยจุ๊บ นายระวังเอือ เอือเอือตายกันยกเลย หวัดดีพวก เฮ้ยโดนหลบเอือ บ๊ายบายพวก หวัดดีพวกจิบมาอีกแล้วหรือ มีคำหยาบขอโทษด้วยเจ็บหมดแล้วเนี่ย ว้า อด แหวะโดนตลอดเลยจุ๊บจุ๊บเพื่อนรอฉันแหวะไม่รอแล้ว จุ๊บ เย้เย้ รอดแล้วเว้ย ไหนลองทำบ้างสิจุ๊บว้าว ว้าว เออ โอ้โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนข้างหลัง ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ยนายได้เปิดไมค์ไหมฮัลโหลเอือ เรียบร้อยไม่ได้เปิดไมค์ <laughs> โอ้โห โอ้โอ้ เฮ้ยเพื่อนหลบหลบตรงนี้เลยปลอดภัยแน่ใจนะแน่ใจสิว้าวเอ๊ะกระโดดเอือ ไม่น่าเลย อุ๊ยจุ๊บ อุ๊ยจุ๊บเอือ ตายแล้ว อุ๊ยจุ๊บปีนปีนปีน หายไปแล้วจ้าอ้าวออกจากเกมไปไหนเนี่ยพวกนี้ เฮ้ย ตีไม่โดนสักที ไม่โดนอย่า แกะ ให้10 เต็ม 10เลยขอบคุณ มันมาตรงไหนอะ ระวังเพื่อนมันกำลังไปหานาย จริงเหรอไหนดูว้าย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 อุ้ยจุ๊บอุ้ยจุ๊บอุ้ยจุ๊บ อู้เย่เอื้อ เงี้ย ไม่น่านะ อุ้ยจุ๊บอุ้ยจุ๊บ โรงพยาบาล10 ปี จุ๊บ เฮ้ยมันอยู่ไหนฉันเจอแล้วเฮ้ยเพื่อนช่วยเราด้วยฉันไม่อยากตกไปว่ะ ขาหัก หลบตรงนี้แหละปลอดภัยที่สุดจะหลบด้วย เอาไม่น่าเลยเพื่อนนายโง่จังเลย นายจะถามหน่อยว่านายต้องการอะไร นายต้องการอะไร เป็นเพื่อนอ๋อเหรอเย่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 เกิดอะไรขึ้น วงแตกกันซะพวกแกว้ายวิ่งแล้ว ในได้เปิดไหมในได้เปิด เอา เกิดอะไรขึ้นว้าย เกิดอะไรขึ้นอุ้ยจุ๊บ นี่เนี่ยนี่เนี่ยลงไปซะเฮ้ยอย่าเหยียบฉันสิอย่าฉันก็ตกลงไปว้า แคลก อะไรอ่ะฉันยังไม่รู้ตัวเลย แค่ขาหักนิดเดียว ฉันอยู่บนนี้อยู่เลย โอเคเหยียบหัวกันต่อตัวกันอึ๊บอึ๊บจุ๊บโอเค โอเคเดินไปว้า เอาเป็นไง ว้าตายใจด้วยหัวขาด ทำไมอ่ะ โอ้ อ้าวว้าวว้าวฉันรอด อีจิ๊บแต่กระเดิบมาหน่อยแต่กระเดิบมาหน่อยดิ จะไม่กล้ากระเดิบไปอีกอะกลัวตกไปเหมือนคนอื่นน่ะ ได้ ไหนไม่กระเดิบมาใช่ไหม ย่องย่อง ลงไปเฮ้ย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  ลงไป เอ้ยฮึบฮึบฉันหลบได้ว้าว เอ้ยแป๊บนึงว้าช่วยด้วย หัวขาดแล้วมั้ง จุ๊บ โอเคฉันจะลองเดินเข้าไปดู จุ๊บจุ๊บโอเค อยู่ตรงนั้นโอ้ยไม่ได้เรื่อง หลบ ได้เวลา พุ่งชน เอ๊ะ สิตัวนี้ออกมาสิ อ๋อ ปึ้งอ๋อเปลี่ยนไม่เอาตัวนี้ ตัวนี้โอ้ คอยเฮ็ดอีหยังผิด <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า แทงหนามว้าวว้าว แตก เอ๊ะฉันว่าฉันจะเปลี่ยนตัว ไม่ทันแล้วจ้ะเอ้าทำไงอะ โอ้ว้าว นายจะทำอะไรของนาย เอ้ยไม่โดนเดี๋ยวฉันต้องเปิดร่างตัวจริงมาแล้วจ้า เฮ้ยวิ่ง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 ไม่โดนหรอกจ้า โอ้โหไม่โดนหรอกจ้าฮ่าฮ่า ไงจริงก็เดินเข้ามาสิเอามันหายไปไหนโอ้ยวะ ไม่ได้เรื่อง ว้า ย่า เอื้อ เนี่ยไม่โดนเลยมันแค่จะกิดนิดเดียว เอามันหายไปไหนอะ อย่า อย่า อะไรของมันเออเพื่อนเพื่อนหลบหลบหลบเดี๋ยวนั้นก็เอื้อไม่ทัน ว้าย โอ้ว้าย ว้าเอื้อ ว้า แฮ่ หัวแตก ตรงไหนอ่ะที่ เพื่อนเพื่อนช่วยช่วยด้วยจุ๊ก ได้เวลาการตายเว้ยสวัสดีเพื่อนไปไหนมา ได้เวลาการที่แกจะจากโลกนี้ไปอย่างสงบ ทำไมไม่เป็นไรคนอื่นตายแล้วมันนี่เลย <laughs> บ๊ายบาย เออ เอ๊ะตรงนี้ไม่ใช่ ตรงไหนดี ที่นัดกันเจอเพื่อน ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ เอ๊ะตรงไหนอะ ว้ายหวัดดีจ้า ว้ายตายแล้วมันดีจ้า อย่า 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 อย่าจิ๊บจิ๊บขอลองต่อตัวหน่อยเย้เออ เออปีนขึ้นมา จิ๊บจิ๊บ อ้าวพุ่งพุ่งไหลไปไหนล่ะ จิ๊บ ไหนออกมาโอ้ยโอ้ย หัวแตก อย่า จุ๊บ จุ๊บฮ่าตีฉันก็ไม่โดนกากากว้าว ฉันบินไปแล้วจ้าหายไปไหน กองตรงนั้นเต็มเลย ว้าวเลย I believe I can fly. เงี้ยว เท่ไหมล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ยึบ ยึบ บ๊ายบาย หายไปไหน เอ้ย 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 ขึ้นไปดิ โอ้ย ว้าว คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ ใครไม่กดไลค์ อย่าให้ผมตามมา อย่าให้ผมตามหา บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ว้า ว้า ก่อนลาขอ อย่าบอกนะ ใครที่กินข้าวอยู่ขอโทษ โอเค จบแล้ว บ๊ายบาย ใครไม่กดไลค์ อย่าให้ผมตามหา ว้า